สวัสดีครับนะครับถามมาเรื่องผสมหนึ่งครั้งนะครับน้ำเชื้อจะอยู่ได้กี่วันนะครับ ก็ไม่มีตัวเลขที่ชัดเจนนะครับแต่ส่วนมากนะครับผสมเนี่ยสามวันครั้งก็ได้นะครับผมสองวันครั้งยิ่งดีนะครับแต่ถ้าผสมสามวันครั้งเนี่ยถามว่าน้ำเชื้ออยู่ได้ไหมอยู่ได้ครับผม นะครับผมเคยผสมสี่วันครั้งก็มีนะครับ แต่มันอยู่ที่นะครับมันอยู่ที่ คนผสมนะครับเราต้องรู้เวลาผสมนะครับรู้เวลาผสมนะครับ ถ้าเราผสมเช้านะครับโอกาสที่จะได้ลูกน้อยนะครับหรือว่าบางทีเนี่ย สองวันครั้งหรือสามวันครั้งนะครับอาจจะติดน้อยนะครับผมนะครับแต่ถ้าผสมค่ำนะครับผมสูตรของผมนะครับถ้าผมว่างนะครับ ตัวเมียไม่เยอะเนี่ยผมจะผสมค่ำนะครับเพราะว่า อ่ามันจะได้ลูกเยอะกว่านะสาเหตุทำไมนะครับผมจะเล่าให้ฟังนะครับอ่า ตัวเมียนะครับส่วนมากเราจะสังเกตนะครับมันจะไข่เช้าสายเที่ยงนะครับน้อยตัวที่จะไปไปไข่หลังสี่โมงเย็นอันนี้มันน้อยน้อยตัวนะครับทีนี้ ถ้าเราผสมตอนเช้าโดยการเฉพาะการจับกดเนี่ย บางทีไข่นะครับที่มันกำลังจะออกมานะครับมันอยู่ในรังไข่หรือมันอยู่ในท่อนะครับผม มันกำลังจะออกมานี่พอเราไปผสมเนี่ยน้ำเชื้อมันอาจจะไม่ได้เข้าไป ในรังไข่ทั้งหมดนะครับผมมันเลยเป็นเหตุให้ผสมได้ได้ติดน้อยนะครับผสมบางทีผสมสองวันทีสองวันทีนะครับแต่ว่าทำไมลูกมันน้อยนะครับก็เพราะเราผสมผิดเวลานะครับถามว่าผิดไหมมันก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ว่า ถ้าเราผสมตอนเย็นนะครับสังเกตนะครับไก่มันจะไข่แล้วนะครับไก่ตัวเมียมันจะไข่แล้วนะครับแล้วเวลาเราผสมไปเนี่ยน้ำเชื้อมันจะเดิน ไปสู่รังไข่ได้เต็มที่นะครับแล้วสังเกตดูนะครับตัวผู้เวลาเราปล่อยฝูงอะไรนะครับผม เช้ามืดนะครับเช้าตรู่นะครับจะวิ่งไล่ตัวเมียนะครับกับตอนเย็นก่อนไก่ขึ้นนอนเนี่ยจะวิ่งไล่ตัวเมียมันจะคึกมากนะครับฉะนั้น เวลาที่ผมจะผสมนะครับก็คือเวลาช่วงโพลเพลนะครับห้าโมงเย็นหกโมงหรือหนึ่งทุ่มอะไรเนี่ยครับผมผมจะจับกด ตัวผู้มันจะคึกนะครับน้ำเชื้อจะเยอะ แล้วก็ จะไม่มีปัญหาเรื่องของรังไข่โอ้ไข่มันขวางขวางทางเดินของน้ำเชื้อนะครับนี่นะครับก็ลองดูนะครับ สองวันครั้งได้ก็ดีนะครับแต่ผมสามวันครั้งเนี่ย สามวันครั้งแล้วก็ผสมแค่สามครั้งนะครับ ผสมสามครั้งผมได้ลูกสิบตัวสิบเอ็ดตัวก็มีนะครับผสมเคยผสมแม้กระทั่งเคยผสมสองครั้งนะครับผมสี่วันครั้งสองแค่สองครั้งนะครับลูกออกมาก็หกเจ็ดตัวนะครับก็อยู่ที่จังหวะเวลาด้วยนะครับผม ครับประมาณนี้ครับ